FIAT Family
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เฟียตพูดเอง
อ่ะเฟซพูดเอง
เรามีตามเฟียต
โอเค อ่ะมาทำไมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปที่จันทบุรี
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปที่
อุด อุดอะไร
วันนี้เราจะไปที่จันทร์วันนี้เราจะไปที่ชุมพรสวัสดีครับวันนี้เราจะไปที่
อุด
บ้านดา เราจะไปที่จันทร์
เอ้ย อุดอุตรา
เรา เราจะไปที่อุตรดิตถ์ที่บ้านคุณยายที่มันเป็นไม้ครับ
โอเค เดินทางกันเลย ว้าว
วันนี้เราอยู่ที่บ้านคุณเถ
เฮ้ย บ้านใครนะ
บ้านคุณยายแกนนี่
ไม่ใช
บ้านคุณยาย
่ บ้านทวด
บ้านชื่ออะไร
บ้านทวด สวัสดีครับทวดยัง สวัสดีครับทวดดีๆลูก สวัสดีครับ
สวัสดีเทครับสวัสดีครับ
เห็นทวดไหม ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
สวัสดี
บ้านผู้ใหญ่จะเลงนะคะหมู่ที่หกนะ
มัน มันมันมันรั่วลงใส่ตา
อันนี้เรามาเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ
เส้นเลือดน้อยๆมันเป็นเส้นเลือดฝอยเป็นเส้นเลือดฝอยแตกเลือด
เราก็ต้องมารายงานตัวกันที่ผู้ใหญ่บ้านก่อน
มันก็
ว่าเรามีติดเชื้อหรือว่าอุณหภูมิสูงเป็นไข้อะไรหรือเปล่านะคะเราจะได้ไม่ทำการแพร่เชื้อที่หมู่บ้านเนาะ
บังการมองเห็น บังการมองเห็น ไปรักษาอยู่ช่วงนึงหมอก็นัดผ่า
พอมาถึงนะคะเราก็จะมีการวัดอุณหภูมิมีเครื่องยิงนะคะ
ตอนนี้ผ่าไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ปกติคือ
แล้วก็จะมีการ
การมองเห็น
จด
ไอ้ไอ้ไอ้น้ำตาลนั้นลดลงมาแล้ว
นะคะ ขออนุญาตนะคะ
แต่ว่า อ่า
อ่า นี่ก็จะมีการจด ว่าเราชื่ออะไรมาจากไหนเดินทางมาถึงเมื่อเวลากี่โมงนะคะ อันนี้เป็นมาตรการป้องกันสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะคะ ของผู้ใหญ่บ้านหมู่หกของเรา
เพื่อนำ เพื่อนำรายชื่อส่งเจ้าที่สาธารณสุขด้วย
ใช่ นี่ผู้นำหมู่บ้านของเรานะคะ โอเค เมื่อเรารายงานตัวเสร็จแล้วเราก็จะไปบ้านคุณตาคุณยายต่อ ไปกันค่ะ
อันไปกินอะไรอยู่ครับ
หมูปิ้ง
หมูทอด อร่อยไหมลูก
เอาตามเร็ว ปูตัวเบลเลอร์เลย ไปถามเขาอร่อยไหมครับ
เหรอ เหลือก็เอามาคืนเขาไม่เป็นไรเขาไม่ได้บังคับ
เอเอ <laughs> กินนมนอนเปข้างข่าวมาลับเลี้ยว <laughs>
อืม
นั่งเปครั้งแรกของเด็กชายเตชิน <laughs> เป็นยังไงมันเป็นยังไง
เย็นไหมหนูเย็นไหมเย็นไหม
เอาดิสิ
ไปลองดูสิ มันสนุกไหม เยี่ยมไปเลย อย่ายกเท้าสูง เดี๋ยวขี้ฝุ่นเข้าหน้า
แหมแก้ผ้าออกมาตรงเขาเหยียบว้าย
เอาไม่เอากล้วยมั้ง
ไอ้ยี่มีนิดเดียวพี่แก้วขี้หนู
เอามี